เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
รัฐบาลแจงมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาโอนแล้ว 2.17 หมื่นล้านบาทเร่งเยียวยานักเรียนนักศึกษานางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตามที่รัฐบาลมีมาตรการให้ความช่วยเหลือภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของนักเรียนนักศึกษาในช่วงการระบาดโควิด -19 ขณะนี้กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.และกระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการโดยมีความคืบหน้าคือกระทรวงอุดมศึกษาได้เริ่มเบิกจ่ายเงินสำหรับโครงการอว.ลดค่าเทอมตั้งแต่ 26 สิงหาคมสำหรับมหาวิทยาลัยและสถาบันที่ได้จัดส่งข้อมูลผ่านการตรวจสอบและยืนยันถูกต้องขณะนี้มีจำนวน 29 แห่งรวมเป็นเงิน 2,250 ล้านบาทซึ่งทางกระทรวงได้เร่งติดตามและตรวจสอบระบบการเบิกจ่ายเงินอย่างใกล้ชิดเงินทุกบาทที่รัฐบาลสนับสนุนต้องถึงมือนิสิตนักศึกษาคืนให้กับคนที่ได้ชำระค่าเทอมและค่าธรรมเนียมการศึกษาไปแล้วหรือการใช้ลดค่าเทอมค่าธรรมเนียมการศึกษาส่วนการจ่ายเงินเยียวยาผู้ปกครองและนักเรียน 2,000 บาทกระทรวงศึกษาธิการรับงบประมาณไปจำนวน 1.95 หมื่นล้านบาทสำหรับเด็กนักเรียน 9.79 ล้านคนเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมาและทำการจัดสรรไปยังหน่วยงานที่กำกับดูแลแล้วโดยแต่ละสำนักงานจะโอนเงินให้กับโรงเรียนภายใต้สังกัดต่อไปและโรงเรียนจะโอนเงินหรือจ่ายเป็นเงินสดถึงมือผู้ปกครองตั้งแต่ 1-7 กันยายนนี้ทางนี้นายกรัฐมนตรีกำชับให้ทั้งสองกระทรวงติดตามตรวจสอบระบบการจ่ายเงินอย่างใกล้ชิดทุกขั้นตอนไม่ให้มีการทุจริตให้เป็นไปอย่างโปร่งใสและต้องถึงมือผู้ปกครองนักเรียนและนักศึกษาอย่างครบถ้วน อนุสรณ์เพ้อประชาชนโดดเดี่ยวพลเอกประยุทธ์พรรคร่วมมีโอกาสยกมือไม่ไว้วางใจเชื่อวาระสุดท้ายของรัฐบาลใกล้เข้ามาทุกขณะ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกรณีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลที่ฝ่ายค้านรุมถล่มรัฐบาลว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้พรรคร่วมฝ่ายค้านมีความพร้อมสูงสุดในการอภิปรายโดยไม่ไว้วางใจรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ตอบไม่ได้และตอบไม่ตรงกับคำถามการที่พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจและสืบทอดอำนาจนี่คือช่วงเวลาวิกฤตที่สุดของพลเอกประยุทธ์โอกาสทำสถิติเป็นนายกรัฐมนตรียาว 20 ปีเท่ายุทธศาสตร์ชาติมืดมนแต่กำลังทำลายสถิติการกลายเป็นผู้นำที่ประชาชนออกมาขับไล่มากที่สุดทั้งในสภาและนอกสภาแม้แต่พรรคร่วมรัฐบาลเองก็เกิดสัญญาณไม่ไว้วางใจกันเองยุทธการหยุดยุทธหยุดรัฐบาลโอหังคลั่งอำนาจหยุดความพินาศประเทศเดินมาถูกทางใกล้จะประสบความสำเร็จประชาชนโดดเดี่ยวพลเอกประยุทธ์แม้แต่พรรคร่วมรัฐบาลกองหนุนชุดสุดท้ายยังมีโอกาสที่จะยกมือไม่ไว้วางใจไม่กล้าโหวตสวนประชาชนวาระสุดท้ายของรัฐบาลนั้นใกล้เข้ามาทุกขณะแล้ว สลดหญิงไทยทะเลาะสามีชาวต่างชาติอุ้มลูกน้อยวัย 7 เดือนดิ่งคอนโดย่านลุมพินีดับทั้งคู่ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานพร้อมด้วยพนักงานสอบสวนสน.ลุมพินีและมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าตรวจสอบเหตุหญิงอายุประมาณ 30-40 ปี อุ้มลูกวัย 6-7 เดือนกระโดดจากที่สูงภายในซอยมหาดเล็กหลวง 3 เขตปทุมวันพื้นที่สน.ลุมพินี เบื้องต้นที่เกิดเหตุพบหญิงไทยอายุประมาณ 30-40 ปี สวมเสื้อสีดำกางเกงลายนอนคว่ำหน้าแขนและขาผิดรูป ใกล้กันพบเด็กทารกอายุประมาณ 6-7 เดือน สวมชุดนอนสีขาวลายตุ๊กตาสีฟ้านอนคว่ำหน้าโดยมีบาดแผลที่ศีรษะกะโหลกแตกมีเลือดไหลนองพื้นโดยพบร่างอยู่บริเวณระเบียงชั้น 2 ของคอนโดสูง 21 ชั้นจากการสอบถามทราบว่าหญิงไทยที่เสียชีวิตมีสามีเป็นชาวต่างชาติและมีปากเสียงกันภายในครอบครัวตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาอาจเป็นสาเหตุทำให้ผู้หญิงชาวไทยน้อยใจจึงตัดสินใจอุ้มลูกน้อยไปยังบริเวณระเบียงชั้น 9 ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นชั้นที่พักอาศัยหรืออีกกระแสข่าวหนึ่งทราบว่าผู้เสียชีวิตอยู่ชั้น 3 แต่ขึ้นไปกระโดดจากชั้น 9 รวมถึงยังไม่ทราบว่าสามีของผู้ตายเป็นคนสัญชาติใดและอยู่ในคอนโดขณะที่หญิงกระโดดอาคารหรือไม่ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่ จบการเสนอข่าว 10:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.